เพื่อไทยอ่ะมันสมควรโดนแล้วที่มันโดนแบบว่าโดนนายกไปสองคนน่ะที่กระเด็นออกไปอ่ะเพราะว่าอะไรมันชอบทำเกินหน้าเกินตาคนอื่นมันไม่รู้ไงเนี่ยน้ำท่วมไปมันพากันไปเยี่ยม พากันไปแจกของพากันไปเอาข้าวเอาของไปให้เขาทำตรงทำเต็นท์ทำโรงครัวนะฮะพ่อมันเนี่ยก็แบบไปทำบ้านทำอะไรให้ประชาชนแล้วแถมแบบว่าช่วยเหลือกันแบบน้ำท่วมบ้านใครพังแจกเก้าแสนแล้วก็ให้ตังค์คนละโอ้โหให้เยอะเนี่ยมันสมน้ำหน้ามันอะที่มันโดนอะเออ ก็มันทำเกินไปไงมึงดูตอนนี้นะมึงดูตอนนี้นะ น้ำท่วม โคตรแรงเลยขนาดพิยุทธ์นะสรยุทธ์นะยังบอกเลยว่าน้ำท่วมโคตรหนัก เขาไม่ต้องไป เออ เห็นเขาไปไหมนายกคนใหม่เขาไปไหมเขาไปใส่บูธเดินไปแจกของอะไรไหมไม่ต้องไปก็เนี่ยมึงทำเกินไปไงมึงถึงกระเด็นไงสมน้ำหน้ามึงแล้ว <laughs> แต่จริงๆคือสมหน้าใครสมหน้าประชาชนไงเหี้ยโอ้โหแม่งแบบเนาะ ประชาชน คือแบบเพื่อไทยแม่งเหมือนกับอะไรนะ คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดน่ะนึกออกไหมเออ